สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจากสนามมวยวิกหมอชิดนะครับสนามมวยช่องเจ็ดสีเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดเวลาเดิมนะครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมน้ำหนักที่จะมีการแข่งขันกันนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นหนุ่มน้อยสิทธิ์เจ๊เหมียวพบทางด้านเขมรน้อยอวันเชิดนะครับหรือว่าเจ้าทมิฬดำอวันเชิดตัวเดียวกันครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สองคู่ค้ำนะครับของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรทุ่งยังกีราสปอร์ตพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นสิงห์ทองน้อยเกียรติกิตติพันธ์พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของรายการนะครับเป็นมวยมาเสริมแทนทั้งคู่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสิงห์พระรันชัยนะครับแชมป์เสื้อสามารถคนล่าสุดครับพบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านโชคนำชัยสิทธิ์จ่ากุ้งคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่เปิดหัวของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นหนุ่มน้อยสิทธิ์เจ๊เหมียวพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเขมรน้อยอวันเชิดหรือว่าเจ้าทมิฬดำอวันเชิดนะครับตัวเดียวกัน คู่นี้นะครับต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เป็นคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของรายการครับ มวยคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับมาดูทางฝ่ายแดงก่อนครับก็เป็นทางด้านหนุ่มน้อยสิทธิ์เจ๊เหมียว นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงนะครับวงในมีไล่แขนขวางค้ำดันแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะฝีมือนะครับหมัดแรงศอกอันตรายครับดูว่าจังหวะฝีมือดูว่าน่าจะดีกว่านะครับวงในนะครับมีไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบปั้มรัดมัดตีสู้ครับเหนียวแน่นแข็งแรง สามฟอร์มหลังชนะคะแนนแจ็คสยามสอสายันเมื่อวันที่สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแพ้คะแนนฉัตรเพชรสอภูลสวัสดิ์เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่เวทีอ่างยักษ์ราชดำเนินครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนย้ำแค้นแจ็คสยามสอสายันเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ที่เวทีอ่างยักษ์ราชดำเนินครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเขมรน้อยอวันเชิด หรือว่าเจ้าทมิฬดำอวันเชิดนะครับ มวยตัวเดียวกัน เป็นมวยนะครับประเภทแข็งแกร่งจังหวะเตะต่อยแทงเข่าปั้มตีรุนแรงนะครับ ประเภทวงในเป็นของชอบนะครับ อาชีพถนัด วงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีนะครับ มีฮึดตลอด แต่ว่าจังหวะฝีมือต้นๆดูว่าน่าจะเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับ วงในอาชีพหลักอาชีพถนัดครับ ปั้มรัดมัดตีบูสู้นะครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อยครับ แข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะมั่นคงครับ สามฟอร์มหลังสดมากๆ ชนะคะแนนเพชรสกลสอสมนึกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดนครราชสีมา ชนะคะแนนสี่แควนอสีพึ่งเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนเพชรตรีสอเรืองชัยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดสระบุรีครับ มาดูมวยคู่ที่สอง ซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรทุ่งยั้งกีราสปอร์ต พบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านสิงห์ทองน้อยเกียรติกิตติพันธ์ คู่นี้นะครับต่อยกันที่พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์เป็นคู่ที่สอง คู่ค้ำของรายการครับ มาถึงมวยคู่ที่สองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำของรายการ มาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านเพชรทุ่งยังกีฬาสปอร์ต เป็นมวยประเภทนะครับ สไตล์ชกนะครับ บู๊ดุดัน เอนเตอร์เทนคนดูจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงอันตรายนะครับ วงในไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบนะครับ ปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรง หัวจิตหัวใจบู๊สู้ยันห้ายกครับ การยืนระยะมั่นคงแข็งแรงต้นๆลุ้นนับน็อกได้ครับ เป็นมวยชกสนุกสไตล์ entertain คนดูนะครับ ประเภทหมัดดุศอกแรง เตะหนักนะครับ วงในปั้มรัดมัดตีบูสู้ยันห้ายก สามฟอร์มหลังสดมากๆครับ ชนะคะแนนเพชรอิทธิพลจ่ายุทธกองสืบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ลุมพินี ชนะเทนเนเกิลน็อกเอาท์ยกที่ สี่ เพชรเอกลูกหนองยายเทียมเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับ ชนะคะแนนเพชรไพรินสิงห์บ้านสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านสิงห์ทองน้อย เกียรติกิตติพันธ์ เป็นมวยประเภทจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงนะครับ มีฮึดตลอด ลูกบู๊ลูกสู้นะครับ ยันห้ายกครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับ แต่ว่า ต้นสปีดอาวุธนี่ดูว่าจะเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับ ประเภทโดนต่อโดนทีต่อที ลูกหนักแรงเป็นรองครับ จังหวะฝีมือดีครับ หมัดแรงศอกคมนะครับ เตะหนักประเภทครบเครื่องต้มยำนะครับ ครบเครื่องมวยไทย จังหวะฝีมือดูว่าดีครับ หลักเหลี่ยมความเป็นมวยเนี่ยจะดีกว่านะครับ แต่ว่าสปีดการออกอาวุธเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับ โดนต่อโดนทีต่อทีนะครับ ลูกหนักลูกแม่นเป็นรองครับ สปีดอาวุธช้ากว่าวงในนี่ไล่แขนขวางค้ำดันแทงดันเสียบนะครับ แต่ว่าโดนต่อโดนทีต่อทีนะครับ บทเบียดท้ายๆ ดูว่าการยืนระยะเป็นรองครับสามฟอร์มหลังแพ้คะแนนเนเงินลูกเจ้าแม่สายวารีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีอ่างยักษ์ราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรไพรินสิงห์บ้านสร้างเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับแพ้เทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่ให้กับเขี้ยวพระรันชัยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกของรายการ ทั้งคู่เป็นมวยนะครับ มาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัย พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ ต่อยกันเป็นคู่ที่สามนะครับ รองคู่เอกของรายการนะครับ มาเสริมแทนทั้งคู่นะครับ คู่นี้ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับ รองคู่เอกของรายการ มาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัย เป็นมวยประเภทนะครับ เตะต่อยบู๊ดุดันครับ ทรหดแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ประเภทเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับ ศอกรุนแรง แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยโอ้โห ถือว่าฟอร์มนะครับ สามสี่ ฟอร์มหลังมาเนี่ยสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นนะครับ ฟอร์มโรยลงเยอะนะครับ ช่วงหลังๆมา จังหวะฝีมือ ดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับ แต่ประเภทวงในปั้มรัดมัดตี ถือว่าเป็นอาชีพหลักอาชีพถนัดนะครับ เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดัน หัวจิตหัวใจสู้นะครับ บู๊ยันห้ายกครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อย สามฟอร์มหลังแพ้คะแนนดอกไม้เงินปอพงสว่างเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ลุมพินี แพ้คะแนนดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับเพชรเมืองเก่าต่อทักษิณเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดพัทลุงครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับ เป็นมวยนะครับประเภทจังหวะนะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับ ดักเตะดักแทงนะครับ เตะหนักต่อยแรง ศอกอันตรายครับต้นๆเนี่ยนะครับอาวุธแรงอาวุธหนักสามารถเช็คบินได้นะครับวงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำนะครับดันแทงปั๊มรัดมัดตีสู้นะครับจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูว่าดีกว่านะครับต้นๆนะครับฝีมือดีอาวุธหลากหลายนะครับครบเครื่องแม่ไม้มวยไทยนะครับเตะขาต่อยหมัดมีศอกระยะประชิดนะครับอันตราย วงในไล่แขนนะครับขวางค้ำดันแทงนะครับดักเตะดักแทง ไล่แขนนะครับปั้มรัดมัดตีบูสู้ยันห้ายกนะครับจังหวะฝีมือเชิงชกฉลาดครับสามฟอร์มหลังชนะคะแนนนิคมวันดีเกษตรเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยลุมพินีชนะคะแนนราชศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ลุมพินีครั้งสุดท้ายครับพลิกแพ้คะแนนให้กับข้าวหอมสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์หรือว่าเจ้าอิทธิฤทธิ์สิทธิ์จ่าต้อยตัวเดียวกันครับเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครับ มาถึงมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับแชมป์เสื้อสามารถคนล่าสุดครับ รับเสื้อสามารถพร้อมนะครับวันชกก็เป็นทางด้านสิงห์พระรันชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านโชคนำชัยสิทธิ์จ่ากุ้ง คู่นี้ครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาถึงมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ เป็นประจำทุกๆสัปดาห์มาดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นทางด้านสิงห์พระรันชัยดีกีนะครับแชมป์เสื้อสามารถคนล่าสุดนะครับวันชกนะครับรับเสื้อสามารถพร้อมนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับมากๆนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะต่อยหมัดแทงเข่าแม่นยำรุนแรงครับศอกอันตรายนะครับแหมช่วงหลังมาในลูกสะบัดก้านคอนี่ทำได้ดีนะครับถือว่าเป็นลูกเก่งนะครับ ประเภทเสียดสีบทเบียดนะครับดีกว่านะครับสภาพร่างกายนี่น่าจะดีกว่านะครับได้สดแต่ว่าชื่อชั้นนะครับการผ่านมวยเป็นรองนะครับผม ฟอร์มนี่ถือว่าสดมากๆนะครับสามฟอร์มหลังชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามโชคปีชาสิทธินายกทวีปตะพงเมื่อวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามฟ้าใหม่เรียวนาชยิมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามซุปเปอร์เจ๋งปอพินนภัทรเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครับได้เสื้อสามารถครับเป็นแชมป์เสื้อสามารถคนล่าสุดนะครับของช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านโชคนำชัยสิทธิ์จากกุ้ง เป็นมวยนะครับประเภทนะครับเตะต่อยบู๊ทรหดนะครับเตะหนักต่อยแรงศอกอันตรายนะครับวงในเนี่ยเป็นของชอบของถนัดนะครับ ปั๊มรัดมัดตีบูสู้ดุดันนะครับมีฮึดมีสู้นะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยชื่อชั้นเบอร์มวยการผ่านมวยนะครับกระดูกมวยนี่ดีกว่าทางด้านคู่ชกนะครับชัดเจนแต่ว่าสภาพร่างกายนะครับขึ้นอยู่ที่สภาพร่างกายนะครับจะมาดีไม่ดีอย่างไรนะครับก็ รอติดตามวันชกอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นมวยประเภทสไตล์นะครับบูดุดันนะครับเดินหน้าท้าชนนะครับมีหมัดมีศอกนำเข้าไปนะครับเตะขาต่อยหมัดมีศอกสลับอาวุธหนักแรงครับ โดนเนี่ยนะครับคู่ชกโดนนี่ก็มีโอกาสนะครับ หล่นได้นะครับวงในเป็นของชอบของถนัดครับแทงเข่าเนี่ยโอ้โหประเภทวงในปั้มรัดมัดตีบูสู้นะครับยันห้ายกหัวจิตหัวใจหายห่วงครับเกินร้อยเปอร์เซ็นต์สามฟอร์มหลังชนะคะแนนเพชรสายฟ้านายกมั่นพลทองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดร้อยเอ็ดชนะคะแนนจากดาวเทพกระเสมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนินครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับเมธีสจต้อยแปดริ้วเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนินครับ